เราไม่มีการโกงใดๆทั้งสิ้น ใช้ความพยายามในการเล่น เราก็ได้ ของที่จำเป็น ไอ้แท่ง ไอ้ปีศาจไฟอ่ะ โอเค จะพูดอะไรบ้างลืม เอาทองไป ขอ โอ้ยไอเด็กน้อย เอาทองทำไม Ender Pearl อะ Ender Pearl อะ Ender Pearl เอามา เยอะๆเลย เร็วๆเร็วๆเอา Ender Pearl เร็วๆขี้เกียจไปหาไล่ฟัน Ender แมว โอ้ยขี้เกียจพูดเหนื่อย ไอเด็กน้อยไปละ โอ้ทองหมดละ โอ้ย ไม่มีเลย Ender Pearl โอ้งกจังเลยทำไมไม่เอา Ender Pearl มาให้ อุตส่าห์ ไปหาทองมา ตายซ้ำตายซากไอ้ตรงเนี้ย ไอ้มนุษย์ไฟโคตรดุเลย เป็นคนขี้ตกใจหัวใจไม่ดี หัวใจจะวายเพราะมันเอ้ยอย่า อยู่แค่นี้มันก็มองไฟลุกแล้วแหละ เอ้ย พูดไปก็เหนื่อยนะ โอ้ไม่เอาละ ทอง เดี๋ยวไป เร็วเร็วเร็วขอเถอะ Ender Pearl โอ้ยดูดิ เฮ้ยอย่า ขโมยทองตูโอ้ อ้าว slow motion ไปไป ตีก็ไป <coughs> เอาของไปเก็บก่อน ไปทางนี้บ้างวะ โอ้มาครับมาเข้ามาได้ยังไงตั้ง4ตัวเฮ้ยไม่ใช่3ตัว3ตัวอย่ามันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บปวดเราไปพอ ทำไมมันเยอะจังเลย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  เด็ดเลยอยู่กับที่เอ๊ะไอหมูเด็ดเดียว โอเคโอเค ทองไม่เอาละแม่ piglin งก ไม่ให้ Ender Pearl เรามาถึงอาณาเขตไอ้เยอะ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยแม่เจ้าเฮ้ยแก๊ส แก๊สยาอยู่ไหนวะ บนหัวตัวนี่เอง ตายไปละไปละ skeleton skeleton ขอร้อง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 ไปไกลๆตายไปซะ กระดูกกระดูกไม่เอา โอ้โห อ้าว เลียนแบบยูทูบเบอร์โอ้โห จนได้ <coughs> ไม่รู้ เฮ้ย เราไม่ใช่เพื่อนกันแล้ว ไว้เผื่อลงทะเล ไปทิศนี้มั่งดีกว่า ตรงนี้เรายังไม่ไปเลย ไป เผื่อเจอ Enderman กลางทาง กล้อง โอ้ดีไหมเนี่ย มันละวน รอมาหวัดดี โอ้ย เจ็บ ซอมบี้เด็กเหรอ เฮ้ยไอเวรนะ Enderman อยู่ไหน โอ้ในกล่องขอมี Ender Pearl ขอโทษที่เข้ามารบกวนนะครับ แต่ไม่ยังไม่เจอสักที ขอแล้วกันโดย ที่ล้อมเหล็ก ชั้นดีเลย อะไรคิดว่าแน่แล้ว เราต้อง กระบองเพชรไม่เอา แมวดำส่วนใหญ่จะอยู่ที่นี่นะวะ ไม่สนใจข้าเหรอ น้องอย่า ขอนอนหน่อย โอ้ ล้าง พีระมิดอย่าไปเหยียบกับดักระเบิด โอ้โห กระดูกเต็มหมด ระเบิด TNT มา เรามีเตียงนอน นอนตรงนี้ก่อน เฮ้ย เกลือ เดี๋ยวมือลั่นเชียว ทางนั้น โอ้ เจออีกแล้ว เจอละ โอ้ เจอหมีแพนด้า
แอร์ไปต้องเย็น เปิดพัดลม